การทดสอบ Testing เพื่อนๆรู้หรือไม่คะว่าการทดสอบนั้นคืออะไร วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักการทดสอบกันนะคะ ถ้าหากพร้อมแล้ว ไปกันเลย สิ่งที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการทดสอบมีอะไรกันบ้าง ความหมายของการทดสอบ องค์ประกอบของการทดสอบ ประเภทของการทดสอบ ประโยชน์ของการทดสอบ และสรุปการทดสอบค่ะ การทดสอบนั้นคืออะไร เรามาฟังความหมายของการทดสอบกันนะคะ การทดสอบ Testing หมายถึง เครื่องมือหรือสิ่งเร้าที่ไปเร้าให้ผู้ถูกทดสอบได้แสดงพฤติกรรมหรือความสามารถที่ต้องการออกมา ผลการทดสอบมักออกมาในรูปแบบของคะแนน และคะแนนเป็นสิ่งที่แทนความสามารถของบุคคลค่ะ ดังนั้นการทดสอบจึงควรจะมีประสิทธิภาพ โดยใช้เครื่องมือการทดสอบวัดที่มีคุณภาพ และต้องพยายามดำเนินการทดสอบให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และให้ความยุติธรรมแก่ผู้ถูกทดสอบทุกคน ภายใต้สถานการณ์เดียวกันค่ะ องค์ประกอบของการทดสอบมีดังนี้ค่ะ 1. บุคคลที่ถูกทดสอบ 2. เครื่องมือที่ใช้ในการทดสอบ 3. การดำเนินการทดสอบ 4. ผลการทดสอบในรูปแบบของคะแนนที่แทนความสามารถของผู้ถูกทดสอบค่ะ ประเภทของการทดสอบมีดังนี้ค่ะ หากจำแนกตามกระบวนการในการสร้าง สามารถจำแนกได้ 2 ประเภท คือ 1. แบบทดสอบที่ครูสร้างขึ้นเอง Teacher Made Test เป็นแบบทดสอบที่ครูสร้างขึ้นเฉพาะคราว เพื่อใช้ทดสอบผลสัมฤทธิ์และความสามารถทางวิชาการของเด็กค่ะ 2. แบบทดสอบมาตรฐาน Standardized Test เป็นแบบทดสอบที่สร้างขึ้นด้วยกระบวนการมากกว่าแบบทดสอบที่ครูสร้างขึ้นเอง เมื่อสร้างขึ้นแล้วมีการนำไปทดลองสอบ วิเคราะห์ด้วยวิธีการทางสถิติหลายครั้ง เพื่อปรับปรุงให้มีคุณภาพที่ดี และมีความเป็นมาตรฐานค่ะ หากจำแนกตามจุดมุ่งหมายในการใช้ประโยชน์ จะสามารถจำแนกได้ 3 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ Achievement Test หมายถึง แบบทดสอบที่ใช้วัดความรู้ความสามารถ ทักษะเกี่ยวกับวิชาการ 2. แบบทดสอบความถนัด Aptitude Test เป็นแบบทดสอบที่ใช้วัดความสามารถที่เกิดจากการสะสมประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้มาในอดีต ส่วนมากจะใช้ในการทำนายสมรรถภาพของบุคคล ว่าสามารถเรียนไปได้ไกลเพียงใด และแบบทดสอบวัดความถนัดสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ ได้ก็คือ 2.1 แบบทดสอบความถนัดทางการเรียน Scholastic Aptitude Test เป็นแบบทดสอบวัดความถนัดทางด้านวิชาการต่างๆ เช่น ความถนัดทางด้านภาษา ด้านคณิตศาสตร์ เป็นต้นค่ะ 2.2 แบบทดสอบความถนัดเฉพาะอย่าง หรือความถนัดพิเศษ Specific Aptitude Test เป็นแบบทดสอบวัดความถนัดที่เกี่ยวกับอาชีพ หรือความสามารถพิเศษที่นอกเหนือจากความสามารถด้านวิชาการ เช่น ความถนัดทางด้านดนตรี ความถนัดทางด้านศิลปะ การแกะสลัก กีฬา เป็นต้นค่ะ 3. แบบทดสอบวัดบุคลิกภาพ Personal Social Test มีหลายประเภทค่ะ 3.1 แบบทดสอบวัดเจตคติ Attitude Test ใช้วัดเจตคติของบุคคลที่มีต่อบุคคล สิ่งของ การกระทำ สังคม ประเทศ ศาสนา และอื่น ๆ ค่ะ 3.2 แบบทดสอบวัดความสนใจ อาชีพ 3.3 แบบทดสอบวัดการปรับตัว ความมั่นใจค่ะ จำแนกตามรูปแบบคำถามและวิธีการตอบ จะสามารถจำแนกได้ 2 ประเภท ดังนี้ค่ะ 1. แบบทดสอบอัตนัย Subjective Test แบบทดสอบประเภทนี้มีจุดมุ่งหมายที่จะให้ผู้ตอบได้ตอบยาวๆ แสดงความคิดเห็นเต็มที่ภายในเวลาที่กำหนดให้ค่ะ 2. แบบทดสอบปรนัย Objective Test เป็นแบบทดสอบที่มุ่งให้ผู้สอบตอบสั้นๆ ในแต่ละหัวข้อ เพื่อวัดความสามารถเพียงเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพียงเรื่องเดียว ได้แก่แบบทดสอบแบบต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. แบบถูกผิด True False 2. แบบเติมคำ Completion 3. แบบจับคู่ Matching 4. แบบเลือกคำตอบ Multiple Choices จำแนกตามลักษณะการตอบ สามารถจำแนกได้ 3 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. แบบทดสอบภาคปฏิบัติ Performance Test ได้แก่ ข้อสอบภาคปฏิบัติทั้งหลาย เช่น วิชาพละศึกษาให้แสดงท่าทางประกอบเพลง วิชาหัตถศึกษาให้ประดิษฐ์ของใช้ด้วยเศษวัสดุ เป็นต้นค่ะ 2. แบบทดสอบเขียนตอบ Paper Pencil Test เป็นแบบทดสอบที่ใช้ในการเขียนตอบทุกชนิด ได้แก่ แบบทดสอบปรนัย และอัตนัยที่ใช้กันอยู่ทั่วไปในโรงเรียน 3. แบบทดสอบด้วยวาจา Oral Test เป็นแบบทดสอบที่ผู้สอบใช้ในการโต้ตอบด้วยวาจา แทนที่จะเป็นการเขียนตอบหรือปฏิบัติ เช่น การสอบสัมภาษณ์ การสอบท่องจำ เป็นต้นค่ะ จำแนกตามเวลาที่กำหนดให้ตอบ จะสามารถจำแนกได้ 2 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. แบบทดสอบวัดความเร็ว Speed Test เป็นแบบทดสอบที่มุ่งวัดทักษะความคล่องแคล่วในการคิด ความแม่นยำ ใครทำเสร็จก่อนและถูกต้องมากที่สุด จะถือว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ 2. แบบทดสอบวัดความสามารถสูงสุด Power Test มีลักษณะที่ค่อนข้างยาก และให้เวลาทำมากเพียงพอในการตอบ เป็นการสอบวัดความสามารถในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยให้เวลา ผู้สอบทำจนสุดความสามารถ หรือจนกระทั่งทุกคนทำเสร็จ เช่น การให้ค้นคว้ารายงาน การทำวิทยานิพนธ์ เป็นต้นค่ะ ประโยชน์ของการทดสอบ ประโยชน์ในแง่ของผู้สอน ผู้สอนสามารถได้ข้อมูลย้อนกลับในแง่ของการจัดการเรียนการสอนที่ควรต้องปรับปรุงแก้ไข เนื่องจากนักเรียนส่วนมากยังไม่เข้าใจ หรืออาจพบความผิดพลาดบางประการที่ควรปรับปรุงทั้งในด้านอุปกรณ์ แบบฝึกหัด วิธีการสอน หรือเครื่องมือวัดค่ะ ประโยชน์ในแง่ของผู้เรียน ผลการสอบทำให้ผู้เรียนนั้นรู้จุดอ่อนหรือข้อบกพร่องของตนเองที่ควรจะต้องปรับปรุงแก้ไข และสามารถนำไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์ หรือกลุ่มเพื่อบอกความสามารถของผู้เรียนค่ะ ประโยชน์ในแง่ของการบริหาร ผู้บริหารสามารถใช้ผลการสอบวัดเพื่อวางแผนการจัดการศึกษาในภาพรวมของสถานศึกษาค่ะ ประโยชน์ในแง่ของการประเมินผลโครงการหรืองานวิจัย จะให้ข้อมูลย้อนกลับสำหรับการเรียนการสอน การสอบวัดในโครงการหรือเพื่องานวิจัย จะสามารถใช้ข้อมูลเพื่อการบ่งชี้ความสำเร็จของโครงการหรืองานวิจัยนั้นๆได้ค่ะ ประโยชน์งานแนะแนว การสอบวัดที่ได้มาตรฐาน จะเป็นข้อมูลที่ดีสำหรับการแนะแนวและการบริหาร สามารถบอกได้ว่าผู้เรียนควรเรียนต่อหรือทำงานได้ สรุปการทดสอบ การทดสอบนั้นเป็นกระบวนการที่เป็นระบบในการใช้เครื่องมือ เพื่อให้ได้ข้อมูล เพื่อการบรรยายหรืออธิบายพฤติกรรมของมนุษย์ เป้าหมายสำคัญของการทดสอบนั้นก็คือ การได้ผลการทดสอบที่ถูกต้อง แม่นยำ โดยลดความคลาดเคลื่อนจากแหล่งต่างๆ ให้ได้น้อยที่สุดค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ได้ติดตามรับชม และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ